อบล้พี่เ,เห็ดกับบุกไฟเป็นด,นดนอกงบเห็ดน้ำมันมาซื้บุกห้า,หาหลายด้วยครับ<ะ>อันนี้สิ่งที่ขาดผลได้คือพักอันนี้นะกลับทักทายสบายดีและกัสสวัสดีสบายดีตนเสา,าวทุกคนมื้อนี้กับวาชิโอไฮโอนาคือเก่าทุกคนออกไปหากุานมันซอยไอแต่ว่าก่อนห้าสิไปหน้ากะ ที่พามาเบิง่งหาในน้อยสะพันทุกคนเปิดหาในน้อยมาเนี่ยก็ได้หลายมือทุกคนแต่บริมีเวลาขายเลยฝะเอยขายนี่ก็คือมะแตงโมทุกคนอันนี้แม่เฮาบริปู้อีกนะสะพานไปรับซื้อมากทุกคนเห็นเขาเจ้าขายมือน,นั้นนะเขาเจ้าขี่รถไถมาขายแล้วก็เลยฮับเหมาเลยนะเหมามาขายต่ตทุกคนปีกายนี่สะพานก็ขายตกมากปีนี้สะพานก็ขายคือเก้าทุกคน มันลืมมีมะแตงโมโและยามนี้ทุกคนอันนี้จะเป็นมะแตงโมโข้าเจ้าปุ๋เยเแบบลยท,ยทุกคนแถวบ้านจะผ่านนะแบบมันมีศูนย์อ้อยหลายนะทุกคนสวนหลายค่ะเป็นมะโม่สวนอ้อยทุกคนแต่เขาบนนี้ยมกินปลเลยอป่ะบันนี้นะเลียบร้ยแล้วเมื่อกีอ้อหน้าอ้อไปอันกนมันซอยไอ้ะอะไรกระต้นซอยกะโคจิกะเต็มทุกคนคืนกะเต็มกระตาลดมาพักไปน้าทุกคน อบสิไปหน้าได้ทุกคนเอ้ยจนจนะเว็นยเะเพลงวะปะกินี้่รถง่ญ่เขาแซงไปก่อนเถอะสลากก็เขาว่ามคีคนอ้าย สอมลทาหทุกคนเพดูดตมาหอด้วทุกคนมงเก่าเส้นเคยสรงทางทรงนักเสือทุกคนเลยเอาเครื่องมาน แปลงล่างก้นมันกต่เอามาสลีมาพร้อมมีช่งพักน้ำขาอลานมันนี้ไปงให้เห็น,นคนไปได้เวลาลุยเวลุยงานต่อวันนี้นะเว้ากะก้นมัน,นคุคนเลยตาแดดตาหน่อยมาแล้วกันนะแปลงล่างลืมพเดโนลืมพเดโน่ลืมพเดโนะ่ ประมาณทีนึงจะมาแล้วทุกคนนะหายี้นะหายอันนี้สะพานมีสามสามพื้นทุกคนหายอนันแถมมันเทีงพื้นพื้นนึงแต่ว่าบกว้างเราตัวน,นั้นประมาณสามมือก็แล้วตัวน,นี้ในะ่กว้างเลยแล้วก็หายดงพุ้นก็นกว้างนะทุกคนแล้วก็ทางไปก็ไกล่ลสุด สิบสอพันกระสุนนี้แลยทุกคนเ้ย

ไส่น nope. oh, uh ้ำให้เนาะใส่เก็บนกมีนกคุณให้ดิเซอร์น้อคันนี้นี่บปกดคุให้ดิเซอรบัตรแก้วจะยิ่งดิเซอร์ว้ากนกคุณให้เพอเก้่นะพูดแล้วมันเั็นน่าตะคอกนี่ไม่ร่องไหมยี่ใดฟ้าแล้งน้ำบอย่าเห็ดนะ <พ uka> ก,ก,ก่อนจะผ่านเพื่อนก่อนเพื่อนจะหาให้ยิ่งให้กินท่าเขาไพี่นจับเป็ดมาพร้อมทุกคนเลยนี่เป็ดละกันโคตแป็งเขาอ,อาหารดีอีกแล้วทุกคนมันนี้กัน พอดีสะพานเพ่นี้นะเป็น1ิเอ็นมงคทั้งคนมาหอดกระดังไฟกันทังคนเลย็้ายบนดังาอะไ่บนนั้ ลูเป็ดกว่ามัเขาค้างม่อนเทียนลูกเป็ดแล้วทุกคนเนจะสีมาโทษจะกะเต้นตวนที่เขาไปการเมื่อขึ้น หากระตุกไม่ไปกัน ลายเติบ์เป็นคนเลยจะกเต็นเขียว ีเฮ็ดเลิศน้ำก็เลยปาดเอาเลิศมาและกินโคติกเตนกับโคตำหลังคน ัขนาดสี่ขนาดคนเลยเปล่งให้มันเป็มอยู่ เป็ดแล้วละกันพีเอาชิเกเตนมาโคทุกคนในตายแค่มีเลยห้องหลานบ่ตายกระตุกเลยนะน่อยนี่ไปพันพีไปเฮ็ดโคเป็ดทุกคน อกรอ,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 อบแล้วพีแ<ป>ม่เลือกเ<ป>ลยคนเลยค่ะม<ป>ีชิบุกงละพีโคจิเต็นจะพันเี่ดเดินโคโปเป็น<อ>นุ้มเสื้อก็เป็นจัหูอขา้างนั้ยันนั้นมันโดนใส่นุ้มเสื้อขาวคน ที่ห้าสีใส่เลิศนะหลายล้วพวกนีชิ้นโอจะชิ้นขายเป็ดในหม่งแห้ง ความมั่นคมมนนี้มือสุกทนเป็นเือบ ผางนะจะจะคูไซมอลกิทฟันน่ะใส่รถดีนนหน่อยนึงทุกคนในข้างนอกแล้วก็ตึงโน้ตกระเทียมใส่ไปคูเลยเออไปกับลมพัดกายคนนั้นะ่ะ น้ำมันนะว้าวเห็ดกับบุกไปเป็นดอ้วงบเห็ดน้ำมันมาสิบบ่อห้าลายแล้วอักราซีนนี่แหละนี่วกใส่กระตุกไว้อยู่อยู่ซัมกีนคนเลยสามคนนะลานกับบุมมี่วันนี้นะ อันนี้เราเอาแต่ซีนมาแล้วนะที่สามนี่เราซิกิเฮ็ดกินท่าเลิศในกับโคตกระเต็นนอนทากินรถเิฟจับเป็ดนะเพืเอนลองเฮ็ดเลิศแปลงซื้อตาเป็ดมั้งช่วยโทอเลิศใช้ถ้วยนี้ครับน้ำกับเป็ดเอ้มันเคืงกัน เลอกเอาน้ำจนำเขาซีบอีใดควานจะได้ล้วมเดี๋ยวรพากนเื่อนจะเกก่อนแน่นบ่ คน,นเขาคมันเป็นค,นคนใ่ขาวเดได้ใส่เลยเขาก,นะขา,กาบอไดบางอันนะเขากาบกระปีะเข่านี่เขา,า,าเขาใส่เขาบยจะใส่ก็ได้เตินพอแลยทุกใส่เนื้นะอ

เสอับอัก okay. ยมันอึแต่อ,งงอย,ย่ลุงถ้าปิดก้นนะกวนอันนี้เนี่ยลืมไดมตัวนี้นะ เชิงแี่พี่เลยไม่ได้เอามาเลยโก้จะมัดจอเจอได้กระถงขนาดอะไรย่งอย่าเจอเลยอย่าเลยเนาะหาปูหาเห็ดงามบ้ใเขาใส่ไปเลยคนถ้าคิดเองโลโก้เยอะเนาะยักญ่ นี่โคติกาเตนค่ะกบขนาดติกะเต้นเล็กตักกระเต้นอย่างมันน้อยเนาะเอิ้นติ๊กง่ายเลื่อนตักจิ๊กยอดอนรวยวันนี้ติดปรวยทุกคนพานมาส่งมาที่ขบวนน้ำกันผิวมั้งนะคะอืมติดปรวยทุกคนเกาะกระปุกฮีล้ว มาเลยเรียเลยได้มาสดอีกนิดนี่เดยจูดเขามีกะปิพร้อมสูดรข่ะนะ่ากระตุกส่งอำให้รถเจ็บเบมายิ้ม,มเมือ่อนี้ใระไอ้จะพังจีมโบกแบก้วยวาดโบกโานเป็ดนี่บอกผู้วางมาซะเอ็ดเป็ดมาซะเ็ดยิ้ยมบีบหลายแล้วเขาแลเออ ส้ม่รอบหลายเดกกระแตนก็เห็นเนาเป็ดปากนี่กรเนาะเอ็ดเนี่อ็นกรมัน่เดียวน่ามากทุกนเนียวแ่บเติมมาเ็ เพิม่มามอีาสะพานเฮดเซนกนบายมองมองบอกอะไรดีทางนั้นมองมก้กมาแน่หรอทางทางแม่พี่เรามึงดูม่เชื่อแล้วบกว่าน,นะ กินได้โคตจีกเตนะไร mặt ở đạo luôn lúc một lát sau lưu điện ốc mặt lên tóc mặt lên tóc mặt lên tóc mặt này tóc mặt lên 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 ด่านตัด่านบ้านงห้องทุกคนนด่านตันห้อไปจรถมีรถตัวนึงตันแห้งได้มีบเลื่อนเลยูไหวกับเนินอกินน้ำมือัเลอาเออนน้ำางมือทุกคับ้าไปบ๊ามา